สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Channel Kittizt นะครับ วันนี้เราจะมาวาดรูปในธีมฮาโลวีนเนาะหลังจากที่ได้รับ request มาในไลฟ์นะครับว่า อยากให้วาดซินเดอเรลล่าที่เป็นธีมฮาโลวีนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาใช้สีของ Master Art นะเราเหลาสีให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เตรียมกระดาษนะครับของแคนสัน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ติดกระดาษเตรียมที่จะร่างภาพนะครับ ตอนนี้เรากำลังวาดโครงสร้างของตัวซินเดอเรลล่าปกตินะครับแล้วก็มีท่าทางที่เป็น กำลังถืออะไรบางอย่างอยู่เนาะก็โหวตกันในไลฟ์ว่า นะเป็นเท้าที่เหมือนกับว่าซินเดอเรลล่าเขาไปแก้แค้นนะครับ ตัวแม่เลี้ยงอะไรเงี้ย นะแล้วก็ ไปมันเป็นธีมแบบฮาโลวีนนะครับก็อาจจะฟังดูหลอนๆนิดนึงนะ พอดีเป็น ช่วงเวลาพิเศษนะครับก็ปกติเนี่ยเจ้าหญิงก็จะต้องงดงามหรือว่ามีความสุภาพเรียบร้อยใช่ไหมแต่ว่าในธีมเนี้ยเราพยายามที่จะให้เป็นธีมพิเศษที่มีความหลอนๆในช่วงฮาโลวีนพอดีเนาะก็มีการแก้แค้นมีความ โหดร้ายเล็กน้อยนะครับ เรามาว่าด้วยเรื่องลักษณะการลงสีเนาะเราก็มาลงสีในส่วนที่เป็นแสงอ่อนๆนะครับเช่นสีเหลือง หรือสีผมที่เป็นสีอ่อนๆนะสีของฟักทองสีของผิว ที่มันต้องกับแสงของเทียนที่ปักอยู่ที่ บนเท้าอ่ะนะตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นกระดูกแต่ว่าคิดว่าเป็นเทียนก็สวยดีนะ user ก็เห็นด้วยกันว่าเป็นเทียนดีกว่านะครับเราก็เลย เป็นเทียนก็ได้แล้วมันก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงพอดีนะครับในภาพก็เหมือนเป็นแสงเทียนเนี่ยมันสาดไปรอบๆภาพเนี่ย ก็มีทั้งที่เป็นส่วนที่โดนผมส่วนที่โดนใบหน้าส่วนที่โดนช่วง กลางลำตัวเนาะแล้วก็แขนต้นแขนแล้วก็เสื้อผ้าเล็กน้อยนะครับทำให้มันมีสีเหลืองๆเจือปนอยู่แล้วเราก็ลงสีพื้นๆอื่นๆเช่นสีของเสื้อผ้าสีของพื้นหลังแล้วก็น้ำหนักเงาต่างๆนะครับตามฟักทองตามเสื้อที่เป็นสีน้ำเงินเข้มสีฟ้าเข้ม แล้วก็จะได้สำเร็จเป็นภาพที่เห็นอย่างนี้นะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้หน่อยนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าแล้วก็รับชมวิดีโอครั้งหน้า ขอบคุณที่รับชมในวันนี้ครับ บ๊ายบาย